เช็ดขาก่อนเช็ดขาก่อน ถึงแม่ไม่รักนะเช็ดขาก่อนเก่งมาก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 กัญชาเก่งมากเช็ดกัญชาไปเดินมานะกัญชาต้องเช็ดขาก่อน รู้แล้วเช็ดขาก่อนมาเร็วมา เช็ดขาก่อนเร็วเช็ดขาก่อนเช็ดขาก่อน เช็ดขาก่อนเช็ดขาก่อนเก่งมากลูกเก่งมากเก่งลูกเก่งเช็ดขาก่อน เช็ดขาก่อน เห็นไหมเสร็จแล้วเสร็จแล้วเห็นไหมเก่งมากลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้วเช็ดขาทำไมหัวขาจังเลยอะ ทำไมหัวขาจังเลยเสร็จแล้วเนี่ยเช็ดเสร็จแล้วเนี่ย หัวขาจังเลย หัวขาจังเลยเช็ดหน้าด้วยเช็ดหน้าด้วยไปเดินมาแล้วไปเดินออกกำลังกายมาแล้วเช็ดหน้าด้วย โอ้ช้าก็หัวขาจังเลยห่วงทำไมเนี่ยขาเนี่ยขาเนี่ยหืมเหม็นมากแปรงฟันยัง แปรงฟันยังหัวขาจังเลยรักแม่ไหม โอเครักแม่รักแม่ลูกรักแม่รักแม่แม่ก็รักแม่ก็รักของก่อน เฮ้ยรัก